อเอานมไปทานนะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กันในเกม Toca Kitchen โอ้ย Kitchen ทู นั่นแหละครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำน้ำผักก็อย่างแรกเราก็ต้องเอาผักกาดนะ
นี้ผมก็เอานมนะครับมาทำ
ผักกาด อาจจะมีเสียงรบกวนจากเพื่อนข้างบ้านนะครับ ที่ชื่อว่าภูมิพี่นะ
ไม่ใช่
ภูมิใจนะครับ เอาผักกาดนะครับ สตรอเบอรี่นะครับ
โอเคแล้วผมก็จะเอา
หรือว่าไม่ก็ มะเขือเทศด้วยนะครับ เราพวกนี้ไปหั่นเปลือกออกดีกว่า โอเค สตรอเบอรี่ด้วยนะครับ เอาไปหั่นเปลือกออก โอ๊ย เอ๊ะโอเค เสร็จแล้วเราก็เอาไปปั่นได้หมดแล้วครับ ผักกาดสตรอเบอรี่มะเขือเทศเนี่ย มาแล้วมันจะออกมาเป็นน้ำผัก แต่สีมันไม่เหมือนน้ำผักเลยแล้วคุณผู้หญิงลองดู เหมือน โอ้ยรสชาติเหมือนขี้นั่น
โอเคแล้วเราก็จะเอา
นั้นเอาน้ำผักของแท้กัน
ผลไม้ปีศาจชุบแป้งทอดครับ
จะบ้าเหรอ เอาเราน้ำผักของแท้แล้ว น้ำผักของแท้มันต้องไอ้นี้เขียวมากเลยเนี่ย วันนี้เราจะมาลองแต่เครื่องดื่ม เครื่องดื่มบ้าๆบอๆ เอาข้าวโพดข้าวโพด ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มนะวันนี้เราจะมาทำอาหารเครื่องดื่มกันด้วย อย่างแรกแล้วก็ มาอบข้าวโพดกันเลย
แล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับก็คือปลาหมึกชุบแป้งทอดครับ
ใจเสร็จยังเนี่ย
<laughs> ชุบแป้งทอดกันหมดเลย
ใจจะเอาชุบชุบแป้งทอดไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เสร็จแล้วแล้วก็ แค่นี้แหละไม่ต้องล้างหรอก เสียดาย ก็จะออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้แหละครับ
กินนมไปครับกินนมไป อร่อยโอ้โหนมอร่อยอะครับนมผู้หญิงนะครับ
เสร็จแล้วเราลืมฆ่าเชื้อนะก็เอาไปฆ่าเชื้อในภายหลัง
กินเข้าไปครับ
ฆ่าเชื้อพร้อมกันเลย
กินเข้าไปให้เยอะๆ
คุณจะฆ่าเชื้อบ้างปะเนี่ยก่อนที่จะเอาไปทำอาหารอ่ะเช่นเนื้ออะไรพวกเนี้ยผักเนี่ยฆ่าเชื้อในการต้มนะจ๊ะ แล้วมันก็จะกลายเป็นสีขาวไป
โอเคเราคุณนะครับผมก็จะทำปลา
การ
นี่นี่นี่
อย่าลืมฆ่าเชื้อตามที่พี่กันบอกด้วย
ฆ่าเชื้อก่อนนะครับ
คือการเอาไปต้มเนี่ยแหละ
โอเคฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ
แล้วมันจะเป็นสีขาวโดยการเห็นได้ชัดเหมือนปลาปิ้งนะครับ
ผมพร้อมแล้วครับสำหรับ
เห็ด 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 วันนี้เราจะกินแต่เห็ด
โอ้เต็มแก้วเลยครับ โอ้ นี่กินนะครับ เต็มแก้วเหมือนกันครับ นี่คือน้ำที่ผม
นี่คือฝูงเห็ดที่กำลังจะโดนเผาไหม้ <laughs> ไว้อะไรกับพวกเราห้านาที <laughs> ฝูงเห็ดที่กำลังจะได้เตรียมตัวไปตาย
โอเคนะคุณวันนี้นะคุณต้องกินแต่เห็ดครับ
มีแต่เมนูแย่ๆ เฮ้ยจะว่าเหรอเอาตามพี่กันทำไม
โอเค
เอาแต่สีเห็ดแต่ละอันจะมีรสชาติของมันนะครับ บางอันก็จะรสชาติเผ็ดบางอันก็จะรสชาติแย่บางอันก็จะรสชาติเหมือนฉี่เลย <laughs> ว่าไงนะ ลูกค้าบอกไม่อยากกินเลย โอ้รสชาติเหมือนได้เลอะเลือดเลยครับสีแบบนี้
โอเคอันแรกครับ
เห็ดสีแดง
โอเคแล้วผมก็จะเอาไปล้างนะครับ ล้างฆ่าเชื้อโรคซะหน่อย
โอ้ใจดูซะก่อนว่าเห็ดต่างชนิดของพี่กันมันเอามาจากประเทศไหนมากและรสชาติแต่ละอันจะเป็นยังไงคุณใจดูดิ ใจดู เห็ด โอเคครับ นี่คือตามสายพันธุ์ที่คุณจะต้องกินในวันนี้กินไปหมดทุกรสเลย และรสชาติมันนอกจาก
ก็ นี้ โอเค
นี่คนหรือใครเนี่ย
อันแต่ละอันนะครับเราก็จะมีรสชาติที่มันก็จะมีทอดต้ม
ไม่ต้องมาโห ชุบแป้งทอด
อบ แล้วก็ อันนี้อันนี้ทอดนะครับ
พี่กันต้องการทำเฟรนช์ฟรายมาก ใช้ขนมปังทำได้ไหม พี่กันจะลองใช้ขนมปังทำเฟรนช์ฟรายดู
ซอสแรกก็คือซอสมะเขือเทศครับ บางอันนะครับนี่ซอสมะเขือเทศครับ กินมาเลยครับซอสมะเขือเทศครับอันแรก เรียบร้อยครับซอสมะเขือเทศ อันที่สองนะครับ หั่นนะครับการหั่นก็คือโอ้ยไม่เอา ชุบแป้งทอดนะครับ ชุบแป้งทอด
รู้แต่ว่าทุกอย่างจะต้องใส่มายองเนสหมดนั่นแหละ
โอเคแล้วก็ใส่เจ้านี่ครับ มันชื่อว่า
มายองเนส
อบเนย มันคืออบเนย
ทุกอย่างคือจะต้องใส่มายองเนส
อันนี้ก็ใส่มายองเนสนะครับ
ไป มายองโนส
<laughs> เรียบร้อยครับใส่มายองนูสเสร็จแล้วครับ
อะไรคือมายองโนส
<laughs>
เราจะใส่มายองโนสให้ทุกอันเลยครับ เสร็จแล้วก็จะตามด้วย เสร็จแล้วก็จะตามด้วยซอสมะเขือเทศ
โอเคเสร็จแล้วนะครับ
แล้วก็จะตามด้วยพริก
ต่อไปอบครับ
พริกรสชาติประหลาดนะครับ ตามด้วยโชยุ
โชยุ
สีเริ่มไม่สวยแล้ว
อันนี้คือเห็ดต้มนะเฮ้ยเห็ดเห็ดอบนะครับ เรียบร้อยนะเห็ดอบแล้วก็ใส่มายองยุครับ
มายองยุอะไรเนี่ย เปลี่ยนชื่อบ่อยจัง
<laughs> ใส่นี่อ่ะอันนี้อันนี้มันชื่อว่าอะไรนะเนี่ย
มายองเนส
มายองเนส ใส่มาไม่อันนี้อันนี้อันนี้ที่เป็นสีดำอ่ะ สีดำอ่ะ
โชยุ
โชยุ
คุณใจดู สีสวยไหมเหมือนของเน่าเลยคุณใจดูคุณใจของเน่า
โอเค นะ
<laughs> ของเน่าเอามาอบ
โอเคเหลืออันสองอันนะครับอันสองอันเราก็จะเอาไป ทำอะไรดีเอาไปอบหรือเอาไปต้ม
นี่คือของประหลาด
เอาไปต้มแล้วกันนะอันสองอันนะโอเค เอานี่ครับ
นี่คือของเน่าที่ผมจะให้คุณกิน <laughs> แล้วคุณจะรู้สึกไง กินเลยครับ
โอเค
ห้ามเป็นลมเลยนะครับคุณใจดูนะ ของเน่าจะทำให้คนเป็นลมมากดูนะ ดูนะ เอ้าล้มไปแล้ว กินลูกใหญ่เลยของเน่าลูกใหญ่ ตายซะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายกันนะครับท่านผู้ชม
โอเคนะครับได้ของ
บ๊ายบายครับ
ผิดพิษมาครับ